พระสมเด็จองค์ปฐมดวงแรกสวยอยู่แล้วรอคมดี ปลุกเสกเพราะวันสุดท้ายนั้นจะปลุกเสกทั้งคืนนะ เอาจึงใช้เก่าจุดต่อจุดใหม่ก็เป็นเช่นใหม่ แล้วที่นี่วันนี้ ผมจะ เอารูป เขาเขียนว่าถ้าจัดตุลกบาล ผมเขียนในกล่องเป็นพระมหาพรหมสีหน้า เพราะอำนาจของผมสูงกว่าเทวดาเยอะ พวกผี หรือสังฆทานเขากลัวพวกผม แต่พระท่านไม่ได้ยุ่งอะไรหรอกเพียงแต่ไปใกล้แล้วเขา สมันสีแสงเผาเขาเขากลัวเฉยที่จะกำจัดจริงๆนั่นคือพวกผม วันนี้จะมอบ ถวาย ใครจะเอายกมือขึ้นเหรียญพระพรหมรวมแร่ ข้างในมันเป็นเนื้อทองคำขาวละผสม หลัง จากที่ใส่เราเราหมดเลยเนาะ เอามาแจกก่อนแจกก็จะเพิ่งนี้นะพอเข้ามาพระมาด้วยกันแต่จะแจกก่อน เดินแจก ลุกมาหลายคนมายุ่งเหยิง ผมจะลุกคนเดียวเสียสละให้ เอามา ต้องพรมมาก่อนผมเอาผม ที่แจกผมก่อนนี่ไปไหนผมไม่ต้องบอกพกเทวดาพกผมฤาษีเขาเคลียร์พื้นที่ให้ มาให้เดสังกตาเอาวิชาเข้ามาครอบงำจึงแต่งกันดี อันนั้นไม่ได้แจกผมก่อนนะ หลวงปู่ผมเอาไว้ไปเป่า สิ่งที่ไม่พึงพอใจ ใช้เข่งมาเลยหลายรูป ผมเห็น กำลังใจ พระมาปีนี้ แน่นเยอะ ก็เลย จะหาสิ่งมอบให้ แต่ที่สำคัญ ที่ผมบอกให้ภาวนาพุทโธอยู่ในนี้ มันมีวิธีอยู่เราถือพระพรหมรัตนาก็ดีติดตัวก็ดีอะไรก็ได้อยู่ในตัว ให้เดิน ให้เขารู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้คนป่วยมาผีเข้าคนทำอะไรมันจะเก่งขนาดไหนก็ช่างมันแล้ว เราเดินวน ถ้าไม่เดินวนโดยตัวก็แกล้งเดินอ้อมๆไป อ้อมทางไหนรู้ไหม อ้อมทางนี้เมื่อเราอ้อมลงศพผีอ่ะ สมมติเขานั่งเนี่ยเราอ้อมไปทางซ้าย วน แล้วให้ท่องพุทโธอยู่ที่ พุทโธพุทโธกองอันนี้อ้อมไป เหมือนกับเอาซื้อหวยหนึ่งหนึ่ง รู้จักไหม หนึ่งหนึ่งอ่ะมันจะไปทางไหนเราก็ถูก อันนี้เราท่องพุทโธเท่ากับโทพุทธอยู่ในตัว มันกลับไปกลับมา ยังไม่สัตว์ตัดมนากับหลังที่ไปโซกับหลังอะไรพวกนั้น นี่เรากับพุทโธสุดยอดเลย คิดได้ดีนะ ผมไม่ค่อยได้เปิดเผยหรอก แต่ปีนี้มันน่าจะถึงเวลาแล้ว